สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตปลาดุกให้พี่น้องเบิ่งนะคะหลังจากที่ปล่อยไปได้ประมาณเดือน ปล่อยไปวันที่สิบ ปล่อยประมาณวันที่สิบสิบต้นต้นจ้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ก็ได้เดือนหนึ่งจ้าเดือนกับอีกนิดเดียว ซ้ำปิ้งได้ละค่ะนี่เบิ่ง เบิ่งเพิ่นอยู่ตามธรรมชาติแห้งแห้งเด้อค่ะนี่ มันจะมีหญ้าอันนั้นอยู่ข้างล่างเพิ่นก็จะมักส้นมักอันนี้เนาะค่ะ แค่ เมื่อเช้านี้กินอาหารไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้เรามาให้เพิ่ม นี่นี่ กำลัง กำลังจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ นี่ เอ้ย ปุ่น เบิ่งกินอาหารแบบดีแห้งเด้อจ้ะปลานิ่นก็มี ส่วนหลายถ้าอยากถ้าเกิดว่าอยากอยากเบิ่งดีๆก็คือวานตอนกลางคืนเนาะค่ะ เย็บ เพื่อนเพื่อน อันนี้คือปลาดุกเราปล่อยห้าปล่อยไปประมาณพันตัวเด้อค่ะ ปล่อยประมาณพันหนึ่งก็จะตายอยู่ประมาณ สามยี่สิบสามสิบตัวนี่แหละค่ะ นี่กำลังไง โมเมนต์กำลังไงดอกค่ะซ้ำปิ้งได้แล้ว ปิ้งจะปิ้งได้แล้ว เบิ่งบรรยากาศรอบๆบ่อก็จะย้ายผักตบออกเด้อค่ะ เวลาผักตบแพ้แน่แล้วก็จะเอาคืนให้หมู เอาให้หมูกินน้ำจ้ะ นี่ เบิ่งโต เห็นบ่คะเบิ่งโต ยามกลางคืนนี่ก็บ่ย้านคนเด้ป่าน้ำยามกลางคืนก็บ่ย้านเลยเวลาเฮาย่างลงจังสิมาหาคนเสยเบิ่งอุ้ย โอ้โห ปลาดุกปลาดุกปวดเบิดลัดมองหันเดี๋ยวจะให้อีก